Selamat pagi วันนี้นะครับเราจะเดินทางออกจากเมืองพะสุแล้ว เราจะเดินทางไป Rainbow Bridge นะครับ เป็นสะพานที่เป็นสีๆนะครับ ข้ามเป็นสะพานไม้นะ ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็จะไป ซอสนะครับ ซอสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนด่านชายแดนนะฮะ แล้วก็จะเป็น big market ด้วยนะครับ ถัดไปเราก็จะเดินทางไปมิสกัตนะครับ มิสกัตเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะฮะของชาวปากีสถานที่น่ารักแล้วก็น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้การเดินทางจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยนะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราทั้งสองคนนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ฝากเพื่อนๆกันนะครับ
และวันนี้ก้าวไปกับเมี่ยวก็พาทุกคนมาอยู่ที่ด่านฮิลิกมินทากาพาสนะคะ พวกเราเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ด่านนี้มันมีดีอะไร ด่านตรงนี้นะคะมันอยู่ระหว่าง สาม ประเทศเลย คืออัฟกานิสถาน China แล้วก็ปากีสถานค่ะ เราอยู่กันที่มิสกานะคะ ซึ่งด่านตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปดูวิวที่แตกต่างนะคะ ที่บางทีเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาปากีสถานก็จะไปทางคุนจีราบใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาแยกอีกทางหนึ่งที่มันจะเป็นชายแดนทางอัฟกันด้วยนะคะสำหรับชื่อมิสกาเนี่ยนะคะเป็นชื่อเอ่อที่มาจากภาษาตุรกีแปลว่าที่ที่มีตัว ibex เยอะมากๆเลยค่ะ คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยจะเต็มไปด้วยตัว ibex ibex ก็คือแพะภูเขาตัวใหญ่เขายาวนะคะ แล้วก็ด่านตรงนี้นะคะก็เป็นเส้นทางสายไหมที่จีนใช้ค้าขายตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกับเมืองมิสกา ทางข้างหลังเป็นทางขึ้นนะคะทุกคน และตอนนี้เราต้องจอดรอให้คุณตำรวจอะเช็คก่อนนะคะ แต่เราไปถ่ายรูปเขาไม่ได้นะคะ การที่ท่องเที่ยวปากีสถานเนี่ยเราต้อง inform ตำรวจตลอดเลยนะคะว่าเราคือนักท่องเที่ยวชื่ออะไรมาจากบริษัททัวร์ไหนจะไปตรงไหนนะคะ แล้วก็จะต้องมีcheckpoint คอยบอกตลอดเลย เพราะฉะนั้นทางการเนี่ยก็แทบจะรู้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่าเราอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเขามีการเช็คนะคะ ปกติแล้วทางด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวไปนะคะ แต่ว่า กลุ่มเราเนี่ยก็มีการขออนุญาตมาก่อนแล้วนะคะ ก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันนิดนึงนะคะ
จอดรอคุณตำรวจนะครับ ก็เหลือบมามองเห็น อันนี้ฮะ ตอนแรกก็เดาอยู่ เอ๊ะ มันเป็น มันเป็นต้นไม้หรือเปล่า มันแบบเป็นเปลือกไม้เลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นหินนะครับ หินมันเป็นแผ่นๆเลยนี่
จริงๆ แล้วด่านนี้ไปยากมากเลยนะคะ นี่เคลียร์กันอยู่พักหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ทำเรื่องก่อนและเป็นบริษัททัวร์ที่ทำเรื่องมาอย่างดีแล้วก็อดไปเด้อ
เส้นทางที่เราสองคนกำลังจะไปเมืองมิสกานะครับ ก็เป็นเส้นทางค่อนข้างหฤโหดนะฮะไอ้ที่หฤโหดเนี่ยคือมันแอบน่ากลัวนิดๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนน เหมือนกับเป็นถนนเลนเดียวนะครับ แล้วก็ วิ่งเลียดบริเวณหน้าผานะบริเวณฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นหน้าผาเลยนะครับ ถ้ามีรถสวนกันนี่เราก็ไม่ต้องคาดคิดนะครับ ว่าใครจะหลบนะครับ ผมคงลงจากรถก่อนนะฮะ แล้วก็ให้รถมันสวนไปเรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงฮะที่เมืองมิสกาเนี่ยนะฮะทำไมผมทั้งสองคนถึงเลือกเดินทางไป เพราะว่า ก็เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเดินทางไปกันนะครับ แล้วก็เป็นเมืองแบบชายแดนฮะติดกับ อัฟกานิสถานแล้วก็ประเทศจีนนะครับ หน้าผมยิ่งคนจีนอยู่ก็กลัวจะโดนจับไปนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบรรยากาศของถนนดีกว่านะฮะว่าถนนหนทางนั้นเป็นยังไงมันน่ากลัวจริงนะครับ เห็นถนนไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยฮะอันนี้เป็น เหวหน้าผาเลยนะครับ นี่ครับน่ากลัวมากนะฮะมันแบบถนนมันเส้นเล็กมาก แล้วก็ต้องลัดเลาะตามหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันตรายนะฮะส่วนฝั่งขวาเนี่ยฮะก็มีโอกาสที่จะหินจะหล่นลงมาใส่รถได้นะครับ ฝั่งซ้ายเราก็ต้องลัดเลาะบริเวณหน้าผาไป นี่ฮะผมถ่ายไปดูด้านหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะน่ากลัวไหมฮะแต่วิวสวยมากเลยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าท่องเที่ยวนะครับ
ด้านหลังที่เห็นเป็นธงธงเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นศาลพระภูมิอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นสถานที่ที่เหมือนแบบเขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ ชาวบ้านก็เอาเงินมาวางบ้าง เอาเอ่อของมาบูชาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับมาถวายเทวดาแถวนี้ ด้านหลังภูเขานี้นะคะ เป็นประเทศอัฟกานิสถานแล้วนะคะทุกคน ข้ามเขาไปก็คืออัฟกันแล้วจ้า น้ำนี่นะคะมาจาก glacier นะคะ มาจาก glacier ที่ประเทศอัฟกานิสถานเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ เขาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนื้อใช้น้ำและแรงโน้มถ่วงนะคะทำเป็นป้อมเล็กๆ ด้านในเนี่ยเหมือนกับเป็น flour miller นะคะ เหมือนแบบว่าเป็นเอ่อโรงโม่แป้ง อยู่ในนี้ค่ะ มี mechanic เป็นโม่แป้งค่ะ ด้านหลังที่เห็นนี้นะคะ เป็นโรงเรียนเด็กน้อย เป็นโรงเรียนเด็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่มีโรงเรียนแล้วนะคะ เขาย้ายไปอยู่ข้างในแทนค่ะ อุ้ยมีลงไปข้างล่างด้วย มีแบบสองชั้น ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ คือที่ทำการไปรษณีย์หรือ Post Office นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยก็มาครอบครองแถวนี้เนอะประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะใช้ที่ Post Office ที่เนี่ยค่ะ ในการเป็นศูนย์กลางครับเป็นศูนย์กลางการสื่อสารไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ตรงนี้มันเป็นจุดชายแดนระหว่างอัฟกานิสถาน ปากีสถาน แล้วก็จีนนะคะ เขาก็ส่งไปยังที่ต่างๆในแคว้นแคชเมียร์ ส่งไปยังฮุนซ่า ส่งข้ามประเทศไปอัฟกันมั่งล่ะ ไปไชน่ามั่งล่ะ ก็จะใช้ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าสมัยนี้ก็คือไม่มีแล้วค่ะ ก็หลงเหลือให้เพียงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่นตู้ไปรษณีย์อันนี้ค่ะ เมลก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเมลส่งโปสการ์ดตรงนี้มันจะถึงประเทศไทยชาติไหนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้ชื่อเขียนว่า Post Office Miska ไอ้ถ่ายรูปอยู่เก่งหลุด เก่งหลุดเฉย เอาแล้ว
ตอนที่ผมเดินอยู่นะครับ ก็เห็นต้นไม้เนี่ยว่าทำไมเขาเอาผ้ามาผูกไว้ อ๋อ ที่แท้ก็คือเขากลัวต้นไม้มันตายนะครับ ก็เลยเอาผ้ามากันหนาวให้ต้นไม้ด้วย อันนี้ด้วยความไม่แน่ใจนะครับ ผมสังเกตภูเขาที่นี่เนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นภูเขาหินนะครับ มันจะเป็นภูเขาที่แบบว่ามีเป็นก้อนก้อนหินแล้วก็มีดินผสมอยู่นะครับ แล้วก็ก่อตัวเป็นภูเขาขึ้นมา เหมือนกับสมัยก่อนบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจมอยู่ใต้ท้องทะเลหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือถนนที่เราวิ่งนะ เราต้องวิ่งเลียบตามไหล่เขาไปตรงนู้นยาวเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราหยุดกันอยู่ที่เมืองซอสนะคะ แล้วเราก็หยุดกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่มันไม่มีน้ำมันค่ะทุกคนมาปากีสถานเนี่ยใช่ว่าปั๊มทุกปั๊มมันจะมีน้ำมันนะคะทุกคนคือแบบ ก็ต้องลุ้นไปด้วยว่าเออมีน้ำมันให้ฉันเติมหรือเปล่า ปรากฏว่าปั๊มนี้ไม่มีจ้าต้องไปปั๊มต่อไป
เราก็มาเดินเล่นกันที่เมืองซอสก่อนนะครับ ที่เมืองซอสเนี่ยเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในปากีสถานเช่นกันนะครับทำไมที่เมืองนี้ถึงเป็นเมืองสำคัญ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายนะครับของปากีสถานที่มีชายแดนติดกับประเทศจีนนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองท่าที่มีสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาที่เมืองนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วพอ สินค้าจากประเทศจีนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาทำการซื้อขายที่นี่ แล้วก็ส่งเข้าไปยังในปากีสถานทางทางด้านล่างนะครับ
Five Star Bakers and Department Store นะ ห้างนะเนี่ย นี่คือห้างจ้าห้าง
เมืองซอสก็ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่นะครับ แต่ก็เป็นเมืองที่มีข้าวของเครื่องใช้ จากประเทศจีนเนี่ยขายครบเกือบทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้าอาหารของกินแล้วก็ของใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับ ดูถุงขนมที่นี่สิครับ พองใหญ่โตอย่างกับจะจะลอยได้เลยนะครับ เดินไปเดินมาที่เมืองซอสนะครับ ก็ได้สาวปากีมาคนหนึ่งนะครับ
สลามอะลัยกุม
เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปกวาดบ้านถูบ้านสักหน่อยนะครับ
เหมือนไหม ได้อยู่นะ ทรงเขาได้อยู่นะ
ได้แต่ชุดไงหน้าไม่ได้ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่คือนานนะครับในอบกันสดๆและอบในโอ่งร้อนๆเตาร้อนๆนะฮะเป็นร้านขายนานนะครับ น่าทานจังเลย สมัยก่อนก่อนโควิดนะครับที่เมืองซอสแห่งนี้เนี่ยจะมีรถสิบล้อรถบรรทุกมากมายนะครับจอดเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถเนี่ยที่เขาขนของจากประเทศจีนแล้วก็ขนของจากบริเวณนี้เนี่ยไปที่เมืองอื่นๆนะครับแต่ว่าหลังจากช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิดนะครับที่เมืองนี้เนี่ยก็เกิดผลกระทบเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยตกงานไปเป็นพันๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไกด์โรงแรมร้านอาหารหรือคนขับรถสิบล้อเนี่ยเขาไม่มีงานทำเลยนะครับก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่ได้ผลกระทบจากโควิดอย่างมากเลยครับ
ด้านหลังนี้นะคะก็คือ Rainbow Bridge นะคะ Rainbow Bridge นี่ก็คือสะพานสายรุ้งสวยมากเพราะว่าน้ำข้างล่างเนี่ยมันเป็นสีฟ้าแล้วก็กระทบกับหินเนี่ยเป็นปลิวขาวสวยมากๆเลยค่ะ เดินเนี่ยมันก็ห่างน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เดินน่ากลัวมากเท่า Hussaini Bridge นะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยในพัสสุเนี่ยแนะนำนะคะ ระหว่างทางจากพัสสุไปคุนจิราบเราแวะตรงนี้นิดนึง ค่าเข้าแค่ สองร้อย รูปีเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ที่เมืองพัสสุนะครับก็ต้องฝากชีวิตแล้วก็ฝากท้องเนี่ยไว้กับที่ร้านเชฟข่านนะครับเรามาที่นี่เนี่ยกันเกือบทุกวันเลยนะครับอยู่ที่นี่สามวันแล้วก็ต้องมาทานร้านอาหารเชฟข่านกันทุกวันนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยเมนูเชฟข่านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ
ฉันขอบอกเลยว่าฉันไม่เคยกินข้าวผัดอะไรที่มันเก๋และอร่อยขนาดนี้ทุกคนนี่คือข้าวผัด dry fruit dry fruits เนี่ยมีของดีของที่นี่คือ apricot organic apple organic และมันก็มี walnut แล้ว dry fruit ต่างๆ ที่เป็น secret recipe ที่หาได้เฉพาะร้าน Glacier Breeze ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็คือไก่ย่าง apricot ดูเขา เขาหมักซอส apricot ชุ่มๆนะคะ แล้วเขาก็ทอดนะคะ และนี่ก็คือแอปริคอตทานแบบเก๋ๆชิคๆนี่คือของเด็ดของดีประจำเมืองพัสสุทุกคนนี่คือของเด็ดของดีที่หาได้แค่เฉพาะร้าน Glacier Breeze เท่านั้นนะจ๊ะบอกเลย เงียบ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 ทำหน้าเหมือนแม่แยกตรงนั้นเงียบเงียบเงียบนี่คือตัวจามารีหรือตัวแยกนะคะ หนูมีตัว baby ด้วยกำลังกินนมแม่อะ แม่ใครมา หนูไม่อยากเห็นหน้าเขา หนูอยากกินนมแม่ หนูขอหลบก่อนนะ พี่แยกหรือพี่จามารีเขาเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถเห็นได้ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าพี่แยกเนี่ยเขาเป็นสัตว์ในที่สูงถึงต้องประมาณ สามพัน เมตรนะคะ แล้วก็อยู่ที่หนาวๆ ถ้าเขาลงไปข้างล่างเขาก็จะอยู่ไม่ได้นะคะทุกคน
Welcome to พัสสุหมู่บ้านที่เรา move on ไม่ได้เพราะมันสวยที่สุดในปากีสถาน คาราโครัมไฮเวย์เนี่ยนะคะ มาถึงพัสสุไม่พอนะคะ นี่เป็นที่เดียวจุดเดียวที่เราสามารถเห็น glacier จากคาราโครัมไฮเวย์เลยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะคืออัฐบัต Lake นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ lake นะคะ คาราโครัมไฮเวย์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคืออยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้คือน้ำมันจมไปหมดแล้วนะคะ ด้านล่างเนี่ยจริงๆแล้วจะมีหมู่บ้าน มีคาราโครัมไฮเวย์แต่เพราะว่าเมื่อปี สองพันสิบอะค่ะ มันเกิด landslide ขึ้นมาทำให้ที่ตรงเนี้ยค่ะ กลายเป็นอัตบัต Lake อย่างที่เราเห็นอย่างทุกๆวันนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ การที่เราจะเคลื่อนย้ายของอะค่ะ หรือการคมนาคมขนส่งเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามทางเรือ อย่างเช่นจะขนหินอ่อนขนแร่ต่างๆ ก็จะเป็นไปตามทางเรือแทนนะคะ เพราะว่ามัน become lake ไปแล้วเนอะ ดังนั้นเนี่ยทางการจีนนะคะ ก็เลยมาร่วมทุนกับทางปากีสถานนะคะ เพื่อให้การคมนาคมขนส่งเนี่ยดีขึ้น ก็เลยสร้างเป็นอุโมงค์นะคะ ลัดภูเขาไปนู่นเลยนะคะ ยาวกว่า สิบห้า กิโลเมตร เพื่อให้การขนส่งนั้นน่ะมันดีขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนกับแบบอุโมงค์มิตรภาพปากีสถานจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์กันนะคะ ทางเข้าอุโมงค์นะ ตรงนี้เลยค่ะ เริ่มตรงนี้ นี่นะคะก็คือป้ายบริเวณทางจุดเริ่มต้นนะคะ Long Live Pakistan China Friendship นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อมิตรภาพยืนยาวปากีสถานไชน่าค่ะ และนี่ก็คือทางเข้าอุโมงค์ เรากลับมาที่ฮุนซ่ากันอีกคืนนึงนะคะ แล้วก็เรามาช้อปปิ้งของพื้นเมืองนะคะ ถนนตรงนี้มีร้านเยอะแยะมากเลย เราช็อปกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินพิซซ่า ครั้งที่แล้วที่เรามาเราพักที่ Eagle Nest Hotel ข้างบนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราพักอยู่ใน valley ข้างล่างนะคะ น่ารักจังเลย มีดอกไม้ด้วยอ่ะ เออ เอาไปไว้ตรงไหนดีอ่ะ เอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ ผ้าโคตรนุ่มเลยคุณยังกับกุชชี่
And they have some
ลายสวยด้วยดู
stuff is here.
โอ้ ลายสวยด้วยอ่ะ
Yes, inside is a lot of color.
คนฉันหิวข้าว and this is Pamir Pizza in Hunza Valley นี่เป็นร้านพิซซ่าที่อร่อยที่สุดใน Hunza Valley confirm โดยคุณทันเบีย He said this is the best one, right?
Yes, this is the best one.
Oh, what what is this?
Pamario pizza. Chicken.
Pamerio pizza.
Yeah. Special pizza.
Special pizza named after the restaurant.
Yeah, yeah.
อันนี้คือพิซซ่าที่เป็นชื่อเดียวกับร้านอาหารนะคะ และนี่คือ wings ที่อร่อยมาก This is cheese sticks.
Yeah, cheese stick.
แล้วจะบอกเลยว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือ fries potato fries of Pakistan. This is organic แต่ไม่ non fat นะ แต่ฉันว่าฉันยอมได้เพราะมันอร่อยมาก ชบชบชบอ่ะคุณก้าวเลย